สวัสดีจ้า สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ จะพามาดูหลังคาโรงเรือน แล้วก็พาชมต้นไม้นะครับ ว่าทำจากวัสดุอะไรบ้างนะครับ โอเคเลย เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย หลังคานี้โรงเรือนนี้ใช้สแลนสีเงินนะครับ สแลนสีเงินด้วยความหนา ตัวนี้ใช้ 60% นะครับ 60% พรางแสง 60% นะครับ ข้างๆจะ 50% นะครับเนี่ย ปิดบังลมบังอะไรนะครับ ประมาณนี้เลย เมื่อก่อนตรงนั้นจะเป็นหลังคาพลาสติกนะครับ ที่เนี่ยหลังคามันเปิดนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโดนฝนร้อยแล้ว เมื่อก่อนข้างในนี่เป็นหลังคาพลาสติก แล้วมันขาดนะ พายุมานะครับ ผมก็เลยหลังคาเปิดหมดเลย เลยขึ้นไปทำโรงเรือนไม่ได้นะ ข้างบนน่ะ ขึ้นไปทำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะต้นไม้มันเยอะนะ ผมก็เลยต้องเอามะพร้าวเนี่ยครับ อย่างเงี้ย ก้านมะพร้าวมาใส่นะครับ ทำแบบพื้นบ้านเลยนะครับ แบบว่าตามงบเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะ ประมาณนี้เลย นี่นะครับ ตรงนี้ก็ใช้สแลนเป็น 60 นะครับ ช่วงนี้ตรงนั้นก็จะมีพลาสติกเหลืออยู่นะ หลงเหลืออยู่บ้าง ก็ไม่เปียกฝนนะ ตรงนี้ก็จะเปียกฝนเต็มๆนะช่องนี้นะครับ แต่ก็พรางแสงได้ดีนะตัวนี้ ก็ถือว่าโอเค ลักษณะเหมือนในป่า นี่นะครับ พาเดินชม ต้นไม้ก็โอเคครับ เพราะว่าไม้พวกนี้มันไม่ต้องการแสงแดดอะไรเยอะอยู่แล้วนะครับ แค่มีแสงส่องถึงก็โอเค อากาศถ่ายเทนะครับ ก็ถือเป็นอันใช้ได้แล้ว EP สวยมากตัวนี้ ใบอย่างอ้วนเลย ผมยกยอดไปนะ ยกยอดเสร็จก็ได้เป็นยอดนี้มา นี่เลย สวยๆ ตัวนี้กำลังพุ่งครับตัวนี้นะ นู่น บนนู่นก็มี EP เป็นไม้ที่ผมชอบอีกหนึ่งตัวนะครับเนี่ย นี่หูช้างด่างขาวสวยเหมือนกัน สวยเลยตัวนี้ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย นี่เป็นจินนี่ จินนี่จินใจ สวยๆนะ ตรงนี้ก็แสงจ้าหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแบบว่ากรองแสงเท่าไหร่ มีแค่สแลนผืนเดียวนะครับ ตรงนั้นก็จะได้แบบว่าได้ร่ม ได้แบบแสงส่องอะไรประมาณนี้เลย เราจะมีต้นไม้ใหญ่บังนะครับ ต้นไม้ใหญ่บังช่วงบ่ายๆก็คือแดดต้นไม้ก็บังแล้วนะ ได้โดนแดดเฉพาะช่วงเช้าก็โอเคนะครับ ต้นไม้ไม่ต้องการอะไรบ้าง เพราะมันเป็นไม้ใบเนาะ เขาอยู่ในป่าดงดิบป่าดิบชื้นนะพวกนี้นะ ไม้ตระกูลพวกนี้มาจากแถวนั้นเลยต่างประเทศ หรือว่า ภาคใต้บ้านเรานะ พื้นที่ที่มีฝนตกชุกนะครับ ฝนตกตลอดเวลาทั้งปีอะไรเงี้ย ไม้พวกนี้เขาชอบ เป็นไม้เลื้อย นี่นะครับ กำลังจัดใหม่เดี๋ยวรอให้เขาเซ็ตตัวเซ็ตอะไรนะ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ ขายทุกต้นนะ เพราะว่าไม้ส่วนมากอยู่ในกับกระถางหมดเลยนะ มาจัดวางเรียงกันไป ให้ดูเป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่จะทำได้ จินนี่เป็นไม้ตัวที่สวยงามมากนะ ต้องหามาปลูกนะครับพี่ๆเนี่ย ใครหาไม่ได้ผมมีขายนะ มีแบ่งนะครับเนี่ย EP ก็มีนะครับ EP ก็มีแบ่งเหมือนกันนะ EP สวยๆเลย เดี๋ยวพาดูนะ เมื่อเช้าพ่นยาไปนะพ่นยา ทางใบไปนะ ปุ๋ยทางใบ ฟาโล นี่จะเป็นไหล มอนเลื้อยตัวนี้มอนเลื้อย นี่ EP โอ้โหเดี๋ยวตัวนั้นเดี๋ยวผมต้องขึ้นไปยกยอดแล้วนะครับ เพราะมันสุดหลังคาแล้วเอามาขยายพันธุ์ต่อไป ประมาณนี้เลย นี่เป็นหูช้างด่างเอ้ยไม่ใช่หูช้างเลื้อยนะตัวนี้เป็นตัวเลื้อยนะ ดูใบเขาดิใหญ่มากเลยนะครับสมบูรณ์เงา สวยๆเลย ไม้คลาสสิกอะชอบใหญ่ อลังการเบิกมากเลย ประมาณนี้เลยอันนี้ก็มีแบ่งนะมีขายอยู่นะครับเนี่ยใบเขาจะใหญ่มากนะเวลาเขาโต อันนี้ก็มีแบ่งครับฟิโลลายเมฆอันนี้ก็มีแบ่งนะครับ ฟิโลลายเมฆนี่ก็มีแบ่งนะสวยเหมือนกัน นี่เป็นไทคอนคัดลายนะเนียนๆเลยลายแบบเนียนๆเลย เนียนจัดเลย อันนี้ก็ฟิโลหูช้างนะ ประมาณนี้ครับพี่ๆหลังคา ให้เห็นหมดแล้วนะครับเนี่ย ประมาณนี้เลย ขี้เกียจขึ้นไปซ่อมนะเพราะว่า ไม้มันเยอะ ไม่รู้จะขึ้นไปยังไงด้วยไม้มันก็ค่อนข้างจะผุแล้วเพราะมันเป็นแบบยุ้งข้าวเก่านะ ยุ้งข้าวเก่าเอามา ที่แบบไม่ได้เก็บข้าวแล้วเอามาประยุกต์ทำเป็นโรงเรือนนะ ประมาณนี้ นี่นะ อันนี้ก็มังกรนะอันนี้ขายแล้ว นี่ก็ขายแล้ว จะว่างแค่1 2ว่าง2กระถาง เข้ามาแล้วฝากคอมเมนต์ฝากทักทายกันได้นะครับ จริงๆอ่ะอยากมีคนแบบถือโทรศัพท์ให้ผมนะแล้วผมจะเดินแนะนำแนะอะไรเงี้ยผมแบบ อย่างงี้มือไม่ค่อยจะนิ่งเท่าไหร่นะครับมือไม่ค่อยจะนิ่ง อันนี้เป็นฉลุยักษ์นะครับฉลุยักษ์ หรือ เรียกภาษาอังกฤษว่าอะไร Esquinito นะครับ Esquinito นี่ อันนี้ก็กำลังทำกำแพง หูช้างเดี๋ยวรอเขาเลื้อยนะ เอาไม้มาเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวรอเขาเลื้อย นี่ครับประมาณนี้นะครับสวน ตรงนี้ก็จะแน่นๆหน่อยเพราะทำมาก่อนนะตรงนี้ทำมาก่อน ตรงนี้จะทำมาหลังเดี๋ยวรอไม้โต ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ใส่ไม้ไว้แน่นๆหมดแล้ว ประมาณนี้เลย นี่นะครับ สวยๆเลย มุมนี้ก็สวย ร้อนนะตอนนี้ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะครับพายุเข้านะ บ่ายๆนี้ก็น่าจะตกอีกเพราะว่าเมฆเยอะมากเลยวันนี้ นะครับ พี่ยังไงผมก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ จะมาอัปเดตไม้ให้ชมบ่อยๆแล้ว ใครอยากได้ต้นไหนแบ่งต้นไหนทักมาสอบถามมาเลยแอดมาด้วย ID Line ก็ได้นะครับ 0891363874 นะแอดเข้ามาได้เลย ID Line คือเป็นเบอร์โทรเลยนะครับ หรือว่า Facebook ก็ได้ครับ Facebook เจประจอมครับพิมพ์มาได้เลยนะเจประจอมภาษาไทยนะพี่ๆภาษาไทยนะครับเจประจอมพิมพ์มาได้เลย บอนสีนี้ก็สวยนะอันนี้ ศิลาเพชรนะครับศิลาเพชร สวยมากๆมีแบ่งนะศิลาเพชรเนี่ยถ้าใครอยากได้เนี่ยมีแบ่ง1ต้นครับ เอาไป250 บาทนะ พร้อมส่งเลยนี่ มีนี่ด้วย หลอดใหม่มาแล้วนะสวยๆเดี๋ยวโตไปก็จะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้เป็นฟอร์มกอมี3หน่อนะครับเกาะเกร็ดก็มีนะครับเกาะเกร็ด นี่อีพีตัวนี้นะใครรับมา พิมพ์มาในนี้ได้เลยนะ ผมขายให้ในราคา 250 บาทรวมส่งไปเลยนะ ใบฉีกนะพี่ๆใบฉีกแล้วเนี่ย ใบฉีกฟอร์มแบบเนี้ย โตไปก็จะมันก็จะใหญ่แต่ไม่ใหญ่เท่านี้นะ EP ตัวนี้ แต่ใบลายก็จะเป็นประมาณนี้พื้นขาวก็เรียก EP Marble นะครับตัวนี้นะครับ สวยสวยใบฉีกแล้วด้วย นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นภูด่างยักษ์ ก็นี่ก็สวย โอเค ประมาณนี้ครับพี่ๆ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะพี่ๆ สนใจต้นไหนก็ลองพิมพ์เข้ามาสอบถามกันได้ดูได้เลยนะ นี่นะไอเดียประมาณนี้หลังคาก็ประมาณนี้นะครับ อยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษ หรือว่าวัสดุปลูกใช้อะไรบ้าง พิมพ์เข้ามาได้เลย เราจะทำคลิปตอบให้นะครับ ประมาณนี้นะครับพี่ๆ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ